สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาวนะคะ จากเพจ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้เช่นเดิมนะคะ น้องฟางกับน้องบีมเนี่ยวันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถเจ้าตัวที่กำลังเห็นกันอยู่ตรงนี้เลย ที่เป็นขวัญใจของวัยรุ่นแต่งซิ่งก็ได้นะ ใช้งานยิ่งดีเลยค่ะ เป็นรถรุ่นอะไรกันคะน้องบีม
ค่ะรุ่นนี้เป็นรถรุ่นนะคะ Cab4 นะคะ S เกียร์ธรรมดาค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ แต่เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นคืออะไรคะพี่กวาง
สิ่งที่เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ จาก S Sporty กันชนด้านหน้านี่นะ เพิ่มความหล่อเห็นไหมคะ เป็นลาย Kevlar นะคะ จากขอบกระจังหน้าขอบคิ้วนะคะ ตรงนี้ตามมาของที่ฟางจะแนะนำเป็นล้อนะคะ ขนาดล้อ 18 นิ้วค่ะ ยี่ห้อเวลนะคะ ดูกับเจ้าขอบยางตัวนี้นะคะ โอ้โห หล่อมากเลยสไตล์นิโตะเลยนะคะเนี่ย แล้วก็นี่ค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีก นี่นะคะ เป็นสเกิร์ตด้านข้างค่ะ บันไดด้านซ้ายนะคะ เห็นนะคะ พร้อมกับกันชนท้ายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ กันชนท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบเน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ แต่ว่าก็เน้นความแบบดุดันแล้วก็เพิ่มเติมคือดูนี่ค่ะ จะมีเป็นสติกเกอร์สีแดงตัดตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้มันเห็นแบบว่าโอเคมันแบบเป็นวัยรุ่นด้วยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมากันที่ฝั่งขวามือกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้พาชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าชุดแต่งของ เจ้า Sporty ตัวนี้นะคะ ที่ใส่ใน Cab4 ตัวนี้ค่ะ ว่ามันหล่อขนาดไหน เดี๋ยวยังไงพาชมได้เลยค่ะ และนี่นะคะที่เพิ่มเติมมาเห็นไหมคะ ที่ฟางบอกว่าเราเน้นฟางเป็นสปอร์ตใช่ไหมคะ กระจังหน้าที่เราให้นะคะ เพิ่มเติมตรงนี้มาเป็นลาย Kevlar มุมกระจก ฝาครอบกระจกนะคะนี่ พร้อมกับตัวเสากลางนะคะ ที่เน้นความสปอร์ตมาให้ด้วยค่ะตรงนี้ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในของเจ้าตัว Cab4 คันนี้กันนะคะ ให้น้องบีมรายงานเลยค่ะ
ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือภายในของเจ้ารุ่น Cab 4S นะคะ เกียร์ธรรมดาของเรานะคะ เป็นตัวที่ใช้งานง่ายราคาสบายกระเป๋านะสำหรับตัวพวงมาลัยอันนี้นะก็จะเป็นพวงมาลัยเรียบๆอย่างนี้เลย ไม่ได้มีตัวปุ่ม multifunction ให้กับลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมบีมสามารถมีให้กับลูกค้าในส่วนของปลั๊กตรงรุ่นเลย แล้วก็เป็น option เพิ่มเติมเวลาลูกค้ารับสายเพิ่มเสียงในส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นเจ้าวิทยุ1ดินนะคะ สามารถใช้สาย AUX ตรงนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้มี USB ให้กับลูกค้าไว้เสียบใช้งานด้วยนะคะ แล้วลำดับถัดไปค่ะ จะเป็นในส่วนของระบบแอร์แล้วก็จะเป็น Air Standard แบบนี้เลย เป็น 3 ปุ่ม ฟังก์ชันการใช้งานง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อนนะคะลูกค้า ลำดับถัดไปนะคะเป็นส่วนของเบาะนะคะ เบาะผ้านี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานคุณภาพดี เดินด้ายสีเทานะคะ แบบนี้ให้กับลูกค้าเลย ส่วนด้านหลังนะ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ เป็นงานเดินด้ายนะคะ สีเทาเข้ากับชุดด้านหลังดูเรียบหรูในราคาที่สบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ ค่ะฝากไว้กับอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ในส่วนของกระบะสปอร์ตนะคะ เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ แนะนำเลยค่ะคันนี้นะคะลูกค้าคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียง 35,000 เท่านั้น ในส่วนชุดแต่งเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นเราสามารถบวกเพิ่มไปกับยอดจัดได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนโปรโมชั่น หรือรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักหาเราได้ที่เพจ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ หรือสามารถโทรหาบีมได้ที่เบอร์ 064 839 9479 ค่ะ และในส่วนของพี่กวางค่ะ
หรือสามารถติดต่อเบอร์ฟางนะคะ โดยตรงเลยค่ะที่เบอร์ 0929534544 ค่ะ ส่วนท้ายคลิปนี้นะคะ ขอฝากคลิปสั้นๆ ของตัว Cab4 ของเราไว้ด้วยนะคะ ในเพจ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์แล้วคลิปหน้าค่ะ จะเป็นในส่วนที่เราจะพาไปรีวิวคันไหนนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสองสาวจากเพจ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย